สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับสนุกเกอร์อีซูซุคิงยนต์นะครับ ผมก็ วันนี้นะครับพามาดูนะครับ10 ล้อเพลาเดียวนะครับคันนี้ทำการเสริมคานหน้าเพิ่มมาเป็น 12 ล้อนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่น 240 แรงม้านะครับไซส์7เมตร10นะครับ ด้วยความที่ว่า 240 แรงม้าจะมีอยู่ 4 ช่วงความยาวนะครับ แต่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น ABS นะครับ ก็จะมีแค่ 3 ช่วงความยาวนะครับ มี6เมตร6 7เมตร1แล้วก็7เมตร7นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีระบบ ABS เข้ามาเพิ่มเติมนะครับผม รถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ คันนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำมันนะครับ 25,000 ลิตรนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ช่องนะครับ ช่องละ 5,000 ลิตรนะครับผม ทำการย้ายอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ถังน้ำมันก็จะย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับผม นะครับผมให้ดู นะครับ ถังน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เสริมคานหน้านะครับ คานหน้าก็จะเป็นแบบ ถุงลมนะครับ ยกเพลาได้นะครับผม คันนี้ต่อตัวถังที่ NHL นะครับ NHL Taylor หรือที่เรารู้จักกันในนามของง่วนฮงหลีนะครับผม ตัวที่เป็นในส่วนของที่วิ่งน้ำมันเชื้อเพลิงได้ก็จะมีอยู่ นะครับFVM 240 แรงม้านะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว IESC ด้วยนะครับ แต่จะมีเฉพาะแค่ 240 แรงม้านะครับ 300 ไม่มีครับ แล้วก็ลูกค้าบางท่านก็ถามเข้ามานะครับเฮ้ยอยากได้ 300 แรงนะครับ ตัว 7 เมตรนะครับ ตัว 7 เมตรไม่มีนะครับ มีแต่ 7 เมตร7นะครับ 300 แรงจะมีแค่ไซส์6เมตร6แล้วก็7เมตร7นะครับ แล้วก็ไม่มีระบบ ABS ให้นะครับผม ให้ดูภาพรวมครับผม ลูกค้านะครับสนใจสอบถามข้อมูลโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 081-355-4305 นะครับ หรือนะครับทักเข้ามากันได้ที่นะครับสนุกเกอร์อีซูคิงยนต์นะครับ ทั้ง YouTube นะครับ Facebook นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับผม สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อันนี้ก็ทำการย้ายนะครับ ย้ายถ้อยเสียมาไว้ข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวพาไปดู คานยกดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นคานยกนะครับ แบบถุงลมนะครับ ยกเพลาได้นะครับ ครับผม รถน้ำมันต้องติดตั้ง PTO ด้วยนะครับผม แล้วก็นี่เลยครับ สวิตช์ตัดไฟภายนอกหัวเก๋งนะครับผม ก็จะมีอยู่2จุดนะครับมีในหัวเก๋งกับนอกหัวเก๋งนะครับถ้าสมมติว่าตัดเฉพาะด้านในนะครับด้านนอกก็ยังเปิดได้อยู่ครับแต่ถ้าสมมติว่าตัดจาก ด้านนอกทีเดียวเลยนะครับ ตัดทั้งคันครับผม ประมาณนี้ครับ